สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพร้อมกับความผิดหวังนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่สามารถจะคว้าแชมป์ยูโรปาลีกได้ต้องบอกนะครับว่าสื่อเมืองนอกรอบนี้นี่แม่นจริงๆนะครับ เพราะว่าก่อนเกมนี้ก็มีการออกมาบอกนะครับว่าพวกเขามองว่าทางด้านท็อตแนมฮอสเปอร์เนี่ยมีโอกาสมากกว่าครับ คือแมนยูนี่ถ้วยใบนี้ไม่เคยแพ้นะครับ เป็นทีมเดียวที่ทำได้ แต่ว่ารอบชิงชนะเลิศครับคือ คือถ้าไม่ใช่เจอทีมจากพรีเมียร์ลีกเนี่ยมีความมั่นใจนะครับว่าแมนยูจะสามารถเอาชนะได้ แต่ว่าพอมาเจอกับทีมในพรีเมียร์ลีกแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเอาอีกแล้วนะครับ กลับไปเป็นแมนยูที่เล่นในเกาะอังกฤษ ทั้งๆที่อย่างที่บอกว่าเขาควรที่มีจินตนาการอะไรมากกว่านี้หน่อยนะครับ คือควรจะทำอะไรที่มันแบบเหมือนก่อนหน้านี้เจอกับบิลเบา ตอนที่เจอกับบิลเบานี่หนักกว่าสเปอร์ด้วย แต่ว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่สามารถถล่มบิลเบาซะเละเทะได้อะแต่ว่าพอมาเจอกับท็อตแนมฮอสเปอร์จริงๆแล้วเกมนี้สเปอร์ก็ไม่ได้มีดีอะไรเลยนะครับ ทั้งเกมเนี่ย แล้วไอ้จังหวะได้ประตูนี่ก็ต้องบอกนะครับว่า มันเป็นความโชคดีจริงๆอ่ะของทางด้านสเปอร์ครับแล้วก็เป็นความโชคร้ายครับของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ เจ้าจอห์นสันอีกแล้วนะครับแบรนดอนจอห์นสันนี่ขยันยิงจริงๆจังหวะนั้นนี่คืออ่ะ คิดว่าคงจะเห็นแล้วล่ะนะครับจากไฮไลท์จากคนที่ว่าชมการถ่ายทอดสดเนี่ยก็คงจะรู้แล้วล่ะว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างครับ ลุคชอลงมาทำไม ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับคือตอนเห็นรายชื่อสิบเอ็ดตัวจริงนี่เฮ้ย เอาลุคชอลงเนี่ยนะเอามัสรุยลงเนี่ยนะแล้วไม่มีชื่อของทางด้านกานาโช อันนี้เป็นประเด็นเลย รับประกันได้เลยนะครับว่าไอ้นี้นี่คงจะสร้างปัญหาให้กับแมนยูเยอะพอสมควรครับ เพราะอะไรเพราะว่ากานาโชเป็นนักเตะที่ต้องบอกนะครับว่าทำผลงานได้ดีมากๆลงเล่นทุกเกมนะครับในศึกยูโรปาลีกแต่รอบชิงชนะเลิศอมาริน drop เขา ส่งเขาเป็นตัวสำรองนาทีที่เจ็ดสิบเอ็ดอยู่ในสนามอารวมทดเวลาบาดเจ็บก็ประมาณยี่สิบกว่านาทีมันใช่เหรอมันไม่ใช่นะนะครับคือนักเตะอย่างกานาโชนี่มันสามารถจะสร้าง Impact ให้กับทีมได้เยอะมากๆแต่คุณไม่ส่งเขาลงเล่นเป็นตัวจริงมันเกิดอะไรขึ้นเหรอ หลังจากจบเกมนี่น้องชายของกานาโชก็ได้ออกมา โพสต์นะครับในโซเชียลมีเดียใน ไอ จี เนี่ยครับบอกว่าเขาทำงานหนักนะครับเขาช่วยทีมทุกนัดนะครับแถมนัดชิงสองนัดหลังสุดนี่เขายิงได้สองประตูแต่ถูกลงสนามมาแค่ สิบเก้านาทีก็คือเขานับนาทีที่เจ็ดสิบเอ็ดครับก็เลยงงนะว่าเอ้า มันเกิดอะไรขึ้นครับคืองงงงมากครับกับแท็กติกของทางด้าน รูเบนอมรินนะครับในเกมนี้เนี่ย เกมนี้แมนยูเนี่ยก็มีแน่นอนนะครับก็มีทางด้านอังเดรโอนาน่าเป็นผู้รักษาประตูแฮร์รี่แม็กควายลุคชอเลนี่โยโรดอกูมัสรุยคาซิมิโร่บรูโน่เฟอร์นันเดสเมสันเมาส์อามัดเดียโลและก็รัสมุสฮอยลุนครับก่อนที่จะมีการเปลี่ยนตัวนะครับส่งทางด้านโจชัวเซิร์กซี่ลงมาเล่นนะครับส่งทางด้านกานาโชลงมาส่งทางด้านดาโลลงมานะครับส่งทางด้านคอบบี้ไมนูลงมาเนี่ยแต่ว่าคือต้องชมกองหลังของทางด้านท็อตแนมฮอสเปอร์นะครับครึ่งแรกแมนยูดูตะกุกตะกัก สเปอร์ดีไหมสเปอร์ก็ไม่ได้ดีอะไรเลยนะครับไอจังหวะได้ประตูก็แค่ตรงนั้นเองนะครับแล้วก็อย่างที่บอกครับว่าเป็นจังหวะโชคช่วยด้วยอ่ะ ครึ่งแรกนี่ถือว่าเกมนี่มันแบบ ก้ำกึ่งอยู่แต่ว่าครึ่งหลังนี่ต้องบอกนะครับว่าแมนยูนี่ดูดีขึ้นนะครับพยายามที่จะอัพตัวเองเพิ่มขึ้นมาแต่กองหลังของทางด้านสเปอร์นี่สุดยอดจริงๆครับโดยเฉพาะนาทีที่หกสิบแปดครับความผิดพลาดของผู้รักษาประตูของทางด้านทางด้านฮอสเปอร์ครับบอลมันเข้ามาเข้ามาเข้าหัวของทางด้านลาสวูสฮอยลุนครับโหม่งสวนเข้าไปแต่ว่าทางด้านแฟนเดอร์เฟนครับโอ้โห สกัดทิ้งหน้าเส้นปากประตูนิดเดียวครับโอ้นั่นเป็นจังหวะที่แมนยูดิควรที่จะตีเสมอได้นะครับและอีกจังหวะหนึ่งก็คือจังหวะโหม่งของทางด้านลุคชอในช่วงท้ายเกม เกมนี้ทั้งเกมนี่ทางด้านสเปอร์มีโอกาสยิงตรงกรอบแค่ครั้งเดียวนะครับแต่ที่แมนยูครับมีโอกาสยิงตรงกรอบถึงหกครั้ง เปอร์เซ็นต์การครองบอลแมนยูนี่ประมาณ เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ ทางด้านฮอสเปอร์ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่พวกเขาคว้าแชมป์ครับสเปอร์ได้แชมป์ได้ไปเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลหน้านะครับตอนนี้ก็คือทั้งสองทีมในพรีเมียร์ลีกนี่ไม่ได้สนใจอะไรอยู่แล้วล่ะนะครับคือยังไงก็ลุ้นในถ้วยใบนี้นะครับแล้วก็เป็นสเปอร์ที่ทำสำเร็จดีใจด้วยกับทางด้านซงฮึงมินครับตอนนี้เขากลายเป็นตำนานของทางด้านท็อตแนมฮอสเปอร์ไปแล้วโอ้แฮร์รี่เคนแฮร์รี่เคนก็คงจะเจ็บใจแล้วนะครับโอเคเขาไปอยู่กับบาเยิร์นมิวนิกเขาก็สามารถจะคว้าแชมป์บุนเดสลีกาได้นะครับในฤดูกาลนี้แต่ว่าโอ้โห ซงเฮิงมินกับท็อตแนมฮอสเปอร์สามารถที่จะคว้าแชมป์ยูโรปาลีกได้ครับครั้งแรกในรอบสิบเจ็ดปีเขาก็บอกนะครับว่าเนี่ยผมเนี่ยตอนนี้เป็นตำนานของสโมสรแล้วล่ะนะครับทำไมจะไม่ได้วันนี้ทำได้แล้วครับเราทำได้นะครับผู้เล่นสุดยอดมากๆผมคือตำนานของทางด้านท็อตแนมฮอสเปอร์นั่นคือสิ่งที่ผมใฝ่ฝันมาตลอด งานนี้นี่ต้องบอกนะครับว่าแมนยูนี่ทำให้ซงเฮอร์มินกลายมาเป็นตำนานครับ ก็ไม่รู้ยังไงคือคืองงตั้งแต่ตอนที่ทางด้านรูเบนอมารินเนี่ยอย่างที่บอกนะครับว่าตอนที่จัดสิบเอ็ดตัวจริงนี่ก็คืองงแล้วแหละว่าเฮ้ยอะไรเนี่ยทำไมทำไมถึงเป็นอย่างนั้นน่ะ ที่จริงถ้าจะถอดเนี่ยถอดราสมุสฮอยลุนดีกว่าครับคืออยู่ไปก็ไม่มีประโยชน์นะแล้วทีนี้เนี่ยพอแมนยูไม่สามารถจะคว้าแชมป์รายการนี้ได้นะครับเชื่อเลยนะครับว่ามันจะส่งผลต่อเรื่องของการซื้อขายนักเตะเยอะมากๆนะครับนักเตะหลายๆคนเนี่ยที่ รอดูว่าแมนยูจะคว้าแชมป์รายการนี้ได้หรือเปล่าและอาจจะย้ายมาอยู่กับแมนยูก็อาจจะเปลี่ยนใจไม่มาก็ได้แต่ทางด้านวิกตอร์โยเกเรสอย่างเงี้ยเนี่ยครับก็มีการวิเคราะห์นะครับบอกว่าเออเขากำลังดูนะครับว่าอาจจะมาแมนยูก็ได้อาจจะเปลี่ยนใจมาแมนยูนะครับหรือจะไปทางด้านอาร์เซนอลแต่ว่าแมนยูไม่ได้ไปเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแล้วเขาก็น่าที่จะเลือกไปอยู่กับทางด้านอาร์เซนอลมากกว่า นักเตะหลายๆคนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่ก็คงจะหาทางย้ายออกจากทีมมาแล้วล่ะครับนะที่เซอร์จิมเองก็ต้องการที่จะมีการเปลี่ยนแปลงทีมครั้งใหญ่รวมถึงรูเบนอามารินด้วย แมนยูนี่อาจจะจบในอันดับที่ สิบเจ็ด ของตารางพรีเมียร์ลีกก็ได้นะครับ ในขณะที่บอลถ้วยยุโรปไม่ได้ไปเงินไม่มีครับ เงินหายไปเยอะมากๆครับ เพราะฉะนั้นโอกาสที่จะไปทุ่มทุนในการซื้อนักเตะใหม่ๆเนี่ยก็คงจะเป็นไปด้วยความยากลำบาก นอกเสียจากว่าจะขายนักเตะออกไปได้ในราคาที่มันแบบ สมน้ำสมเนื้อนะครับ สมเหตุสมผลหน่อย ตอนนี้ก็ไปลุ้นนะครับ ทางด้านแอนโทนีเนี่ยจะจะเป็นยังไงบ้างนะครับ มีโอกาสเหมือนกันนะครับ ที่จะคว้าแชมป์คอนเฟอเรนซ์ลีกกับทางด้านเรอัลเบติสรอบชิงชนะเลิศเจอกับทางด้านเชลซี ที่ทางด้านรูเบน อมารินล่ะนะครับ ออกมาพูดอะไรหลังจากจบเกมการแข่งขันดังกล่าวครับ ยอมรับตามตรงนะครับว่าหากบอร์ดบริหารหรือแฟนบอลคิดว่าเขาไม่ใช่คนที่ใช่ เขาไม่ใช่คนที่เหมาะ เขาก็พร้อมครับที่จะลาออกจากทีมโดยไม่เอาเงินชดเชย ไม่ต้องมาจ่ายนะครับ เงินชดชงชดเชยไม่เอาทั้งนั้นครับ แมนยูนี่คือต้องบอกนะครับว่าเกมนี้เป็นเกมที่เดิมพันนะครับ อนาคตทุกสิ่งทุกอย่างหลายๆสิ่งหลายๆอย่างครับ แต่สุดท้ายแล้วนี่ก็ไม่สำเร็จครับ โดยรูเบน อัมรินก็ออกมาบอกนะครับ บอกว่าถ้าบอร์ดหรือแฟนๆคิดว่าผมไม่ใช่คนที่ใช่ ไม่ใช่คนที่ดีพอ ผมก็พร้อมจะไปพรุ่งนี้เลย และไม่ต้องจ่ายเงินชดเชยใดๆให้กับผมด้วย ผมจะไม่ขอลาออกเอง แต่เขาย้ำนะครับว่ายังไงเขาก็จะไม่ลาออกครับ ถ้าหากบอร์ดคิดว่าเขาไม่ใช่คนที่ใช่ไล่เขาออกเลย แล้วตอนที่ไล่เขาออกก็ไม่ต้องมาจ่ายเงินค่าชดเชยค่าเสียเวลาให้กับเขาด้วย แต่ดูแล้วคือแมนยูไม่ไล่ครับ อย่างที่มีการวิเคราะห์นะครับว่าถึงแม้ว่าจะไม่สามารถคว้าแชมป์ยูโรปาลีกได้ ทางด้านรูเบน อัมรินก็ยังคงเป็นผู้จัดการทีมของแมนยูอยู่ต่อไปครับสโมสรยังคงให้โอกาสเขาต่อไปอีกอย่างน้อยก็คือหนึ่งฤดูกาลนะครับ แล้วเดี๋ยวหลังจากนั้นเนี่ยค่อยมาดูนะครับว่าเขาจะสามารถพาทีมเนี่ยพลิกฟื้นกลับมาหรือเปล่า ก็คงต้องเอาตรงนี้นะครับ รอบชิงชนะเลิศความพ่ายแพ้ตรงนี้นะครับ ความล้มเหลวในฤดูกาลนี้เนี่ยเป็นแรงผลักดันครับ เห็นแล้วนักเตะคนไหนมีใจ นักเตะคนไหนไม่มีใจจะว่าไปแล้วมันก็ไม่มีใจแทบทั้งทีมอะนะครับ มีการเปลี่ยนแปลงเขาบอกนะครับว่าคงจะต้องไปลุยในเรื่องของ Academy นะครับ พยายามที่จะดันพวกนั้นเนี่ยก้าวขึ้นมาครับ อันนี้เห็นด้วยคนที่จะมีการสร้างโดยดึงนักเตะเด็กๆในทีมเนี่ยขึ้นมาเลียนแบบทางด้านบาร์เซโลนานะครับ นั่นเนี่ยต้องบอกนะครับว่าเป็นต้นแบบจริงๆนะครับ หรืออย่างทางด้านอาแจ็กซ์ก็ได้ ทางด้านอมรินทร์ยังออกมาย้ำนะครับว่าการที่ทีมไม่สามารถจะไปเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้นี่ก็ส่งผลครับเรื่องของตลาดการซื้อขายครับ ก็มี Impact แน่นอนนะครับกับการที่จะไปซื้อนักเตะใหม่ๆเข้าสู่ทีมครับ จากนี้ไปก็มองไปที่อนาคตแล้วกันนะครับก็คอยไปดูตาม step ทีละขั้นทีละตอนนะครับว่าแมนยูนี่จะสามารถทำอะไรได้บ้างครับในตลาดซัมเมอร์นี้นะครับและผลงานของทีมเนี่ยมันจะดีขึ้นมากน้อยขนาดไหนก็เดี๋ยวดูในช่วงของ pre-season นะครับต่อเนื่องไปจนกระทั่งถึงเปิดฤดูกาลหน้าครับอันนี้ย้ำนะครับว่าฤดูกาลนี้เราล้มเหลวครับเป็นอีกหนึ่งฤดูกาลที่ต้องบอกนะครับว่าเป็นฤดูกาลที่แย่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเลยก็ว่าได้ครับเอาตรงนี้เป็นบทเรียนครับแล้วก็พยายามเรียนรู้และแก้ไขกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นครับพัฒนาปรับปรุงเพื่อที่ว่าจะกลับมาประสบความสำเร็จให้ได้ในฤดูกาลหน้าครับ แล้วกลับพบกับ Inside Man United ได้ใหม่ในคลิปหน้านะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ